เนี่ยได้ยินข่าวว่าเห็นไหมนี่ข่าวออกมาแล้วซื้อตำแหน่ง ตั้ง10 กว่าล้านน่ะ เจ้าคณะภาคอย่างเงี้ยเห็นไหมเจ้าคณะภาค10 กว่าล้านแล้วเจ้าคณะอำเภอจะกี่แสนน่ะ จริงไหม แล้วจะให้พวกนี้นะมาตรวจสอบ <laughs> มันก็เหมือนกับนี่แหละไปซื้อเสียงนี่แหละ <laughs> จริงไหมล่ะ แล้วไหนล่ะพระธรรมวินัย ฮะ อันนี้มันเรื่องจริง จะเข้าไปหาพระผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีซองนี่อย่างท่านมหาวัฒนานี่พูดถูกเลยนะ อันนี้เรื่องจริง เหมือนหลวงตาไปเนี่ยต้องมีกระเช้าและ ใส่ซองและ จริงไหม เขาจัดเองนะ จะเข้าหาเนี่ย จริงไหม ถูกต้องเลย จริงไหม ถูกต้องเลยเราต้องยอมรับแต่เราให้ด้วยความเสน่หาไหมให้เพราะไม่ให้เขาบอกตามระเบียบ นะ จริงไหม ให้ตามระเบียบถ้าโดนจับก็โดยละม่อม <laughs> จริงไหมหนีก็หนีตามระเบียบให้ก็ให้ตามระเบียบ <laughs> แต่ถ้าหนีต้องตามละม่อม จริงไหม อย่าไปว่าเลยหลักหมื่นเนี่ย 30,000 50,000 ฮะ จริงไหมแล้วแต่โอกาส แล้วแต่จังหวะจริงไหมขนาดนี้นะจะเข้าจริงไหมล่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ พระผู้น้อยนี่แทนที่จะได้ไม่ใช่ไปหาพระผู้ใหญ่เนี่ย ไม่เหมือนคนจีนเนาะผู้ใหญ่ต้องให้แต๊เอียให้อังเปาเด็กไม่ให้ผู้น้อยนะเห็นไหมคนจีนมันถึงเจริญไงใช่ไหมกูเห็นเนาะ แต่ว่า ผู้น้อยต้องไปให้ผู้ใหญ่นะเนี่ย จริงไหมถ้างั้นก็ไม่เจริญเติบโต <laughs> ต้องใส่น้ำมันหล่อลื่น จริงไหม จำไว้นะมันเป็นอย่างนี้จริงๆจริงไหมมันเป็นธรรมเนียมซะแล้ว จริงไหมล่ะเอ้ยจะมาใส่300อย่างเงี้ยมึงไม่ได้เข้าไปหรอก จริงไหม นะ นี่ฟังมหาวัฒนาพูดนะ อันพูดว่าอะไรนะ พันกว่าวัดใช่ไหมภาค14ถ้าคิดวัดละ 3,000 นี่ก็ประมาณ 4-5 ล้าน นั่นเนี่ยมหาวัฒนายังเกรงใจอยู่นะ ถ้าพระสิ้นคิดบอก หมื่น อะ หมื่น วัดหนึ่งอะ ถ้าพระสิ้นคิดนี่แสน เอาไปถวายอะ เพราะว่ากูไปทีไรเนี่ยเขาบอกว่านี่ต้องจัดอันนี้นะ ใส่ซองซะจะใส่เท่าไหร่ อ่ะ หลวงตาว่า สัก 20,000 เนาะนี่สัก 50,000 ซะเนี่ย จริงไหม ท่านก็ไม่ได้มาเรียกร้องหรอกแต่ว่าคนแถวๆนั้นแหละจริงไหม มันก็จะมีหน้าม้ามีอะไรอยู่ จริงๆไงล่ะ นะ หลวงตาก็ไม่ได้ว่าท่านนะแต่นี้มันเป็นเรื่องจริงเราต้องยอมรับ จริงไหม เนี่ยนี่ยังไม่ลงรายละเอียดนะนี่คือธรรมดาเลย จริงไหม ท่านจะเอาไปท่านประโยชน์ทำอะไรก็เรื่องของท่านแหละจริงไหม ท่านก็ไม่ได้เอาไปเปลสาวทุกคนหรอก จริงไหมล่ะคนที่เอาไปสร้างประโยชน์ให้คุณูปการต่อศาสนาก็มีเราต้องแยกแยะ จริงไหมไม่ใช่ปลาตัวเดียวเน่าครับข้อง จริงไหม ที่แย้มก็ถือว่าแกผิดพลาดไปซะเป็นผู้พ่ายแพ้ต่อ ลูกสาวพญามาร จริงไหม เด็กมันน่ารักกูดูแล้ว <laughs> เด็กมันยั่วเนาะเหมือนเพลงยอดรักอะเด็กมันยั่วเผลอตัวไปหน่อยอะนะ นะก็ไม่ว่ากันเนาะทุกคนก็ผิดพลาดได้หมดแหละนะไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมกัน นะจำไว้มันเป็นกรรมของใครของมันเนาะ เราก็จะได้ระมัดระวังมันเป็นผลดีต่างหากให้ระมัดระวังกัน เนาะ นะผิดเป็นครูเนาะเราต้องน้อมโอปนยิโกว่าเนาะมันยังมีอยู่นะมีเยอะด้วยนะ หลวงตาจะเล่าให้ฟัง มีพระองค์หนึ่งไม่บอกก็แล้วกัน เมื่อ4 ปีที่แล้วมาหาหลวงตาเนี่ย นะ ถ้าแกหาเงินได้ แกเล่าเองนะ หาเงินได้ประมาณ10,000 หรือ 5,000แกจะกลับไปหาเมีย ไปนอนอยู่กับเมีย 2-3 คืนแล้ว แกก็มาแกบอกเมียแกนี่ไม่กราบพระเลยว่างั้นไม่นับถือเพราะหลวงตาถึงถามว่าแล้วมึงถอดสบงก็บอกเวลามึงนอนกับเมียบอกว่าบางทีก็ถอดบางทีก็ไม่ถอดมันว่า มันพูดไม่อายเลยนะ มันยังเชื่ออยู่อย่างนั้นนะคนทำ แล้วหลวงตาบอกว่ามึงไม่กลัวบาปเหรอ โอ้ยไม่กลัวหรอกมันว่า แล้วหลวงตาก็ไม่ให้มันอยู่ด้วยตอนแรกมันจะมาขออยู่ด้วย <laughs> แล้วก็ไปอยู่ตอนนั้นนี่ก็หนีไป นะ ป่านนี้ มัน คนประเภทนี้ยังมีอยู่แล้วเราทำอะไรได้ล่ะ ฮะ ให้หลวงตาจับสึกเหรอ ฮะ ให้หลวงตาจับสึกเหรอ ฮะ ก็ทำไม่ได้ จริงไหมก็ได้แต่บอกว่าโอ้โหมึงเนี่ยเกินไปแล้วนะมันบอกว่าโอ้ยหลานมันเนี่ยเป็นเจ้าคณะอำเภอมีเมียน้อยตั้ง3 คนมันว่า จริงๆนะอยู่ทางนั้นนะทาง อะไรนะทางอะไรเนี่ยนะทางจังหวัดทางเหนือนั่นแหละ มันพูดอย่างนี้เลยนะแล้วพระก็นั่งฟังกันบอกโอ้โหเราใส่หน้าเราเป็นพระป่าเนาะนะปฏิบัติ เราเห็นแล้วนี่เห็นไหม บวชมาอย่างนี้ก็มีบางองค์บอกว่า นี่ถ้าผมได้เงินสัก150,000ผมก็จะสึกแล้ว ผมจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวโน่นน่ะ มันมีจริงๆนะจริงไหม บวชมาหาเรื่องพวกนี้ก็มีจริงๆนะแต่ว่าบวชมาหาสัจธรรมมาปฏิบัตินี่ หลวงตาถึงมีระบบในวัดเนี้ย เข้าใจไหม วัดนี้มีระบบเลย ทำไมถึงไม่ไปสวดมนต์เอาซองพระไปเอาซองมาเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างเงี้ยจึงมาที่นี่ก็เลยไม่เลย บิณฑบาตฉันปภาวนาไป ถ้าให้มันหมดเนื้อหมดตัว ห้ามสะสมเพราะวันไม่ห้ามมันก็ไม่มีอยู่แล้ววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จริงไหม ไม่มีอยู่แล้วตู้บริจาคก็ไม่มีกับพระป่าก็ไม่มีกฐินก็ไม่มีทำไมหลวงตาถึงไม่เอาระบบนี้มาเอาพระป่าเอากฐินเอาตู้บริจาคมาเอาบาตร มาตั้งให้เขาใส่บาตร100 บาท108 บาทอยู่อย่างเงี้ย จริงไหมไม่มี นะเพราะป้องกัน นะเพราะว่าเราตั้งใจ ว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเนาะ มุ่งสู่ทางนิพพานมุ่งสู่ทางพ้นทุกข์อย่างเดียว มุ่งแต่การภาวนาเธอจงมาลองดูเถิด นะ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยกล้าเลย จากนี้จนถึงวันตาย นะก็จะไม่ให้มีเรื่องพวกนี้ แล้วเอาเงินมาจากไหน จริงไหมมาใช้จ่ายนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันใครเอามาให้กูก็เอาหมดแหละ จริงไหม มึงน่าจะถามว่า เอาเงินมาจากไหนน่าสงสารท่านเนาะเอาข้าวเอามาอะไรมาบริจาคมาช่วยกูดีกว่า จริงไหม มึงไม่ต้องไปถามกูว่ากูเอาเงินมาจากไหนหรอกจริงไหมโอ้พระชีขนาดนี้เนาะท่านจะกินอะไรฉันอะไรนำมาสิ ไม่ต้องไปตั้งคำถามอย่างนั้นหรอกจริงไหม นะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคน800-900 คนเนี่ย900 ชีวิตอยู่เนี่ย จริงไหม กินวันหนึ่งวันหนึ่งนะ ค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ไม่มีตู้มึงไม่ต้องถามหรอกใช้จ่ายเท่าไหร่เยอะมาก จริงไหม นะ เอามาช่วยสิ จริงไหม เอาเป็นข้าวสารก็ได้ เอาเป็นผักเอาเป็นอะไรก็ได้จริงไหมล่ะ และก็มาอยู่ด้วยมาสืบด้วยนะกูเห็นมันมาสืบหลายคนแล้ว นะมาแฝงตัวกูจะให้นอนด้วย จริงบางคนมาติดกล้องวงจรปิดเลย แฝงมา หลวงตาติดกล้องวงจรปิดฟรีว่างั้น ติดอยู่ที่กุฏิกูนะ โน่นมันไปเปิดอยู่บ้านมันนนะ จริง สารพัดสารเพ งานการไม่ทำหรอกมาจับผิดพระพวกนี้ ฮะ จำไว้ โอ้ยเนาะบาปกรรม ฮะ จริงไหมมันรักศาสนาประเภทไหนมึงรักศาสนามึงมาบวชสิมาปฏิบัติให้มันถึงพระอรหันต์เนี่ย จริงไหมมึงอยากได้พระดีขนาดไหนมึงก็มาบวชแล้วก็ปฏิบัติตามที่มึงคิดเอาอะ จริงไหมทำไมมึงต้องอยากให้คนอื่นดีกว่ามึงด้วยวะ จริงไหมล่ะมึงไม่อยากเป็นไงพระอรหันต์น่ะ ทำไมมึงอยากให้พระองค์อื่นเป็นเหลือเกิน จริงไหม มึงอยากเป็นพระยังไงมึงก็มาบวชทำเอาเองสิจริงไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวบุคคล จริงไหมมันมีอยู่และก็พวกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศิษย์มีครูนะ นี่เขาทำตามพระธรรมวินัยนะมากมายก่ายกอง สิ่งดีๆงามๆก็เยอะแยะนะ แต่คนเรา ไม่ค่อยมองหาแต่เรื่องไม่ดี นะจำไว้ ชอบเหลือเกินไอ้เรื่อง ยุไอ้คนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย นะ บวชมาก็ไม่มีอะไรนะบวชมาเพื่อจะมา ทำลายคนอื่นนะเงี้ย มาปราบปรามคนอื่นว่างั้นบางคนบวชเฉพาะกิจนะ บวชมาด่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 าแล้วก็สึกไง ฮะโอ้ย มันไม่เข้าใจเรื่องศาสนาไม่เข้าใจเรื่องสัจธรรมเลย เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเรื่องกรรมเลย มันไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมเลย มันไม่ได้มีศรัทธาเลยมันไม่ได้ลึกซึ้งในศาสนาเลย มันไม่เห็นคุณค่าของศาสนาหรอก นักปฏิบัติเนี่ยจะเห็นคุณค่าของศาสนา จำไว้เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เข้าใจไหม ศาสนาไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่เรื่องความเชื่อนะเป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของการพัฒนาไม่ใช่พัฒนาวัตถุนะ พัฒนาจิตใจ เห็นไหม ภาวนาแปลว่าพัฒนาคือพัฒนาจิตอบรมจิตอบรมใจ เห็นไหมนำเอาธรรมะนำเอาศีลธรรมเอานำพระธรรมคำสอน มาลงมือปฏิบัติมาทำให้เกิดผลเห็นไหมเรียกว่ามรรคผลเห็นไหม นะ ส่วนคนจะมาทำเอานรกก็ให้มันทำเอาเถอะ จริงไหม พวกนี้ไม่มี อายชั่วกลัวบาป จริงไหม จำไว้นะ หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดไว้ นะ มา คนเรานะ มีศัตรูนั่นแหละมีตัวเองนั่นแหละเป็นศัตรู ฮะคนโง่คนพาลนะ คนปัญญาสามมีตัวเองและเป็นศัตรู <laughs> พอมันเดือดร้อนมันก็เลยไปด่าคนอื่นป้ายผิดแต่คนอื่น นี่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยนะ นะ เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องห่วงหรอกศาสนาเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง นะ นะไม่มีนะเพราะว่าเราดูหัวใจเราแล้วยังไงเราก็ ศรัทธาศาสนามั่นคงในพุทธศาสนาใครจะนับถืออะไรนับถือเป็ดถือไก่ถือผีถือสางอะไรก็ตามสบาย จริงไหม หลวงตาพูดตลอดเลยว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา จริงไหม นะ วัดนี้ไม่ใช่วัดท่องเที่ยว แต่วัดนี้เป็นวัดภาวนาวัดปฏิบัติอย่างเดียว ไม่มีวัตถุของขลังไม่มีนะ ไม่ได้ขายสุ่มไก่ จะเป็นของขลังไก่น้อยจริงไหม จำไว้นะศาสนาเราเป็นเทไม่ใช่เทวนิยมเป็นอเทวนิยม